แล้วเริ่มมาเรียบร้อย เริ่มมาเจอรังมังกรเลย เยี่ยมเหลือเกิน โอเคตัดไม้ อย่านะมังกร อย่ามาเผาดิด <laughs> อย่าเผาหัวเด็ดขาดเลย โลกนี้อันตรายอยู่แล้ว มีสัตว์ประหลาดมากมาย แล้วไม้ทำไมไม่ drop ฟะเนี่ย หรือแหลกเกิน หนาวหรืออะไรเปล่าก็ไม่รู้ เอาสถานะกินน้ำไปเลย เอามาทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ไม่หิวน้ำอะไรครับ ครับสติ๊ก เป็นนะ โอเคต่อเลยตะกี้ไม่มีอะไร ก็ เสียวมังกรมันจะวิ่งมาเผาทั้งเลย โอเคเราต้องสร้างเครื่องกรองน้ำ เราขาดถาดกับสติ๊กอีกนิดหน่อย ถ้างั้นแล้วก็ เดี๋ยวเก็บเป็นมังกรไปก่อน โอ้โห ลองมาเล่น add-on ยุคกลางโอ้โหสองลัง สองลัง ปะโท ให้ตายสิสองลัง ต้องมาเจอแบบนี้หรอเนี่ย โอ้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 มันจะชาร์จไหมเนี่ย ตอนคืน ตอนเช้ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันจะมีอะไรตอนคืนนั่นแหละ มันจะมีพวก มันมีใช่ไหม โอ้โหตัวมัน ฟ้าวันอาเขตมันเลย โอ้แหลกแหลกแหลก จะแหลกนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเล่นประตูเสียงไก่ตาย เสียงอะไรไหมชัดเจนไอ้มังกร โอ้โหมันเผาลาบเลย โอเค เราเล่นไว้ แค่ลองมาเปิดซีรีส์เล่นๆก่อน ยังไม่ได้ทำจริงนะ แค่ หาที่แอบโอ้โหหลังที่3โลกนี้มันปลอดภัยไหมในยุคกลางเนี่ย